ไอมองฟลูเดอร์เป็นมนุษย์ผู้ที่พร้อมจะขายวิญญาณเพื่อแลกกับความรู้ โดยไม่ลังเลที่จะทรยศประเทศของตัวเองหากมีสิ่งอื่นที่ดึงดูดใจมากกว่า แม้ฟลูเดอร์จะแสดงความภักดีด้วยท่าทีที่นอบน้อมและเกินเลย แต่ไอกลับรู้สึกอึดอัดและน่าขนลุก จนไม่อาจไว้ใจได้เต็มที่ เขาระแวงว่าหากมีสิ่งยั่วยวนที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้ามา ฟลูเดอร์ก็อาจหักหลังเขาได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามไอยังคงเห็นคุณค่าของฟลูเดอร์ในฐานะเครื่องมือสำคัญสำหรับงานเวทมนต์และการรวบรวมข่าวสาร เขาจึงเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ โดยการมอบตำราเวทมนต์ใหม่ๆ และพูดคุยเชิงวิชาการเกี่ยวกับปรากฏการณ์ลี้ลับ เพื่อให้ฟลูเดอร์ยังคงอยู่ในสภาพที่สามารถควบคุมได้ ในทางกลับกัน ฟลูเดอร์มองไอเป็นดั่งพระเจ้าแห่งเวทมนต์ผู้ที่ยืนอยู่เหนือขอบเขตทั้งหมดของมนุษย์ การได้เห็นเพียงเศษเสี้ยวพลังของไอก็ถือเป็นความสุขสูงสุดในชีวิตของเขา เขาถึงขั้นร้องไห้และยอมสละประเทศชาติเพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้ติดตามราชา undead ผู้นี้ เขาไม่ได้มองว่าการทรยศจักรวรรดิเป็นความเสื่อมเสีย แต่กลับมองว่าเป็นการก้าวสู่หนทางที่สูงส่งกว่า และพร้อมที่จะทำทุกอย่างแม้แต่การบูชายัญชีวิตผู้อื่น เพื่อที่จะได้ดำดิ่งลึกลงไปในหุบเหวแห่งเวทมนต์สำหรับฟลูเดอร์แล้วไอไม่เพียงเป็นครู แต่ยังเป็นเจ้าเหนือหัวและความหวังสูงสุดที่เติมเต็มชีวิตนักเวทของเขานั่นเองครับ